ขอการเงินให้สำเร็จขอว่าให้ปู่ช่วยให้ได้หลักแสนขึ้นก็ได้ฟักทองยี่สิบเก้าลูกมาถวาย
ครั้งแรกก็คือได้เลขหางประทัดกลับไปเสี่ยงโชคก็ได้โชคแล้วก็กลับมาอีก
อาทิตย์ที่แล้วได้สองงวดติดรวมรวมสามงวดได้ผมถูกที่นี่ประมาณเจ็ดหมื่นมาแค่สองรอบครับ
ต้องให้ถูกสามตัวนะสามตัวตรงๆ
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 ขอการเงินให้สำเร็จ ขอว่าให้ปู่ช่วยให้ได้หลักแสนขึ้นก็ได้ฟักทองยี่สิบเก้าลูกมาถวาย
ครั้งแรกก็คือได้เลขหางประทัดกลับไปเสี่ยงโชคก็ได้โชคแล้วก็กลับมาอีก
อาทิตย์ที่แล้วได้สองงวดติดรวมรวมสามงวดที่ผมถูกที่นี่ประมาณเจ็ดหมื่นมาแค่สองรอบครับ
ต้องให้ถูกสามตัวนะสามตัวตรงๆ
ขอการเงินให้สำเร็จขอว่าให้ปู่ช่วยให้ได้หลักแสนขึ้นก็ได้ฟักทองยี่สิบเก้าลูกมาถวาย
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 ครั้งแรกก็คือได้เลขหางประทัดกลับไปเสี่ยงโชคก็ได้โชคแล้วก็กลับมาอีก
อาทิตย์ที่แล้วได้สองงวดติดรวมรวมสามงวดได้ผมถูกที่นี่ประมาณเจ็ดหมื่นมาแค่สองรอบครับ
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 ต้องให้ถูกสามตัวนะสามตัวตรงๆ
ขอการเงินให้สำเร็จขอว่าให้ปู่ช่วยให้ได้หลักแสนขึ้นก็ได้ฟักทองยี่สิบเก้าลูกมาถวาย
ครั้งแรกก็คือได้เลขหางประทัดกลับไปเสี่ยงโชคก็ได้โชคแล้วก็กลับมาอีก
อาทิตย์ที่แล้วได้สองงวดติดรวมรวมสามงวดได้ผมถูกที่นี่ประมาณเจ็ดหมื่นมาแค่